สวัสดี morning ตอนนี้7:30ออกมาถ่ายรูปที่วัดนะคะ นี่มากับพี่ปากับไอโอ๊ตเพราะว่าเมื่อวาน ไม่ได้ถ่ายรูปสวยๆสักเท่าไหร่ แล้วก็ละแวกแถวนี้ด้วย แล้วก็ที่ไปวัดอีกทีเพราะว่าจะไปซื้อเครื่องรางของวัดค่ะเมื่อวานรีบไปรีบมา เพราะอย่างที่เห็นนะสห กำลังจะกลับก็เลยต้องรีบค่ะ วันนี้เหมือนมาเก็บ เลเวลนะคะ เดี๋ยวเดินก่อนนะ เอาจริงๆนะสร้อยรูปประคำมันหาได้ทั่วไปเนาะ
แม่ อืม
ฉันว่า
มีอันนี้แหละที่คนเขาชอบซื้อกัน
นี่คือราคาที่ซื้อพอดีเลยค่ะ หยิบมาแบบไม่ได้คิดเงิน เก่งมากภูมิใจตัวเอง คุณรัศมีจะโดนไปเท่าไหร่คะ
อันนี้มันมีของน้องฝากมาด้วยไงมีของม้าฝากมา
น่าจะอยู่ที่1,200
ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่โอ๊ตมีอ๋อแต่โอ๊ตก็มีไอตัวไอ150ที่เป็นค้าขายอ่ะ
อ่า
เออ150หรือ250ไม่รู้อันนั้นนะ
thank you
Yes, thank you.
โอเค เราก็จะกลับมาที่ถ่ายเมื่อวานและถ่ายสากล นี่คือตึก อะไรไม่รู้ มันมาตัดกับจักรยานแล้วมันสวยดี มาดูขนมเซเว่นดีกว่า อ่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ
เก้าเมื่อวานเรา99นี้ได้กี่ห่อวะ ห้า ห้าห่อ ห้าปะวะ
วันนี้เราเข้ามาในเซเว่นน่ารักนะคะ เซเว่นน่ารักจะอยู่แถวบ้าน แถวบ้านเลยบ้านมานิดนึง เดินมา 2-3 บล็อกนี่แหละ ก็จะมีของเยอะ
เออ
ครับผม
อันเนี้ยน่ารักดีอ่ะ
แอลกอฮอล์
เออมันน่ารักอ่ะ เออ
ก็ได้นะพี่ราคาไม่ คือเซเว่นน่ารัก เย้ เซเว่นน่ารักนะ พี่เปาเหล้าพี่เปาซื้อเหล้า มาดูไอติมกัน ไอติม นี่เขาน่ารักมากเลยนะ ก็จะมีตัวนี่ ชอบความตู้นะ เอ๊ะจะลองอันนี้นะคะ เป็นพาสต้า มันน่ากินมากเลยอ่ะ มันไม่แบบ เล็กๆน้อยๆเหมือนบ้านเราอ่ะบ้านเราแบบ ไม่มีเนื้ออะไรเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะ เนี่ยเขาเป็นแบบ หน้าเต็ม ผักก็เต็ม ต้องโดนซะหน่อยแล้วแหละ อันนี้เนาะ ใส่ขนม ไปซื้อของในคาโฟนะคะ สวัสดี วิ น้อยหน่า น้อยหน่าปอกเปลือก น้อยหน่าหรือน้อยโหน่ง
เออมันไม่เหมือน
ผลไม้ไทยนะคะ
มันไม่ใช่ลูกมันแปลกๆนั่นนะที่มันไม่มีตะปุ่มตะป่ำอ่ะ แต่มันเป็น
น้อยโหน่งน้อยโหน่ง
เออแต่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยแหลม
ไปละไปจ่ายเงิน ซื้อขนมนิดหน่อย เจอบริษัท interior ครับ นี่คือบริษัท interior เพราะว่าเขาเขียนว่า interior design เลยเว้ย
ตรงไหนอ่ะนี่ตรงป้ายดำนี่ก่อน
เนี่ยด้านข้างอ่ะ
อ๋อ
ขอโทษค่ะ
โทษโทษค่ะ
เฮ้ยบอยทำไมมันเข้ากับเราอย่างนี้ล่ะ
เออต้องถามก่อน ถามว่ารับเครดิตการ์ดไหมครับ
เราจะเอายังไง เชี่ย ถ้าไม่รับล่ะ
ครับ สวยนะเนี่ย
สวยข้างหลังสวยแก
ข้างหลังมันสวยเลย
อันนี้ข้างหลังฉันสวยกว่า
งั้นน่ะ
หืม
แต่ผมไม่รับเครดิตการ์ดไม่เหงา
อันนี้คือมาเดินในห้าง ร้านขายเครื่องเขียนแต่ว่าเป็นของแบบ handmade ใดๆนะคะ อย่างเช่นนี้นะ น่ารักมากพี่ปาถ่าย น่ารักมากๆเลย นี่ก็เป็นตุ๊กตา ก็ทั่วไป แต่ก็น่ารัก
อันนี้ของญี่ปุ่น แบรนด์มันมีแฮร์รี่ก็คือบวกเพิ่มแฮร์รี่หมดเลย
อ๋อ ความแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ
ก็ราคาไล่ๆกับ
มันค่อนข้างแบบ collab กับตัวการ์ตูนอย่างที่บอกจริงแหละ วิกระเป๋าฮอกวอตส์ ถ้าสาวกเห็นก็คงแบบโอ้ตายตายตาย กระเป๋านักเรียนฮอกวอตส์ค่ะ อันนี้คือ ไปได้เสื้อมาจ้ะ ล้มละลายกันวันกลับนะ ตอนนี้เงินเหลือ 50 เอ้ย 61 บาทถ้วน 61 ดอลลาร์สิ สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ เครื่องกดกระดาษทิชชู่ แช่ ลองทำงี้ แกงแกง แกงก็ดึงมาใช้ นี่ เลิศ มาแล้วจ้า ที่สุดท้ายของทริปนะคะ ไปค่ะ มีคนเจ็บขาละหนึ่ง มาเจ็บขาละหนึ่ง
มันจะแข่งมันเดินผิดอันนี้เพราะว่า เฮ้ยแต่ว่ารอบหน้ามันไม่ใช่ใส่มาใส่ที่สนับเข่าไว้เลยก็ได้นะมันจะ safe เวลาเดินเจ็บมันจะ สวนสาธารณะ
มีความ
ใช่ไหม สวนสาธารณะที่เป็นวังเมื่อก่อน
ใช่
ลมเย็นดีอ่ะ
ไม่ใช่วังเมื่อก่อนนี่ว่าวังเพิ่งสร้าง
นอนง่ายเลยสองสถานี จริงเอาเสื่อมาปูนอนแต่เช้าก็ได้นะเนี่ยเย็นดีต้องไปไหน
ลมเย็นน่านอนมากครับ
พอดีน่ะเขาใกล้ๆเคียงกันน่ะ พอแล้วเรากลับเนาะ
ใช่
ใช่
โอ้ มโหฬาร ท้องฟ้าสวยมากครับ 23 บาท
ไม่เดี๋ยวเราเช็คเดี๋ยวไปเช็คมาเมื่อกี้เช็คยัง
ขึ้นแล้วเช็คแล้วไง
ขึ้นแล้ว 23 บาทนี่ไง
ไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องอะไรเลย
ก็เลยไม่ต้องเติมเราใช้20ใช่ไหมมีเงินอยู่23
ได้ขากลับ
บาทก็เลยไม่ต้องแลกแล้ว
เหลือ3 บาท
โชคดี
เหลือ3 บาทละ
ได้บาทมีคนไทยเพียบเลยวันเนี้ย
โอ้ย
อันนี้คือ
ไส้แตก
รอคืนบ้านนะครับ
พี่เอาซื้อไส้อะไรมาบ้างนะจำไม่ได้
เอ่อ
มากเลยเมื่อวานน่าจะอร่อย
ต้องเปิดกระเป๋าอีกแล้ว เก็บของจะไปแล้ว
23
รอคืนบ้านค่ะ
ขนม 23
นี่คือเดินมาว่าจะ ไปต่อแถวไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวดังคนยาวๆ
อืม
ไปแล้วนะจ๊ะ
ไปแล้วนะคะขอบคุณที่ให้พักผ่อนอาศัย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
ไต้หวัน
ขอบคุณอยู่นี่
โอ้ยหนูลืมพี่ปะ เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ขึ้น ขอบคุณมากครับ ว้า ชีวิต
ลากตรงนี้ยกยกลากตรงนี้เดี๋ยวขายรอค่ะ
เฮ้ย อันนี้ขยะพี่ป้า <laughs> ขยะ ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มา thank you
ใช่
ตกพื้น
หล่นเลย มันก็คือหล่นพื้นไว้ข้างใน
แสดงว่าเขาให้วางข้างนอก อยากให้ทำไม่รู้ ไปแล้ว เฟรลี่ได้
เชียร์
เชียร์ปิดได้ปะวะ
ของพี่ปาตรง
ของพี่ปาเทิร์นข้างบนอยู่แล้วไง
มีของมีฟังพวกเราเลยอะ
ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
โอเค
ไปที่เดิม
อ่ะขึ้นอ่ะขึ้นแล้วเหยียบ
รถคันเดิมคะเนี่ย
ใช่ ที่คนเดิมเลย
ก็พี่ชายคนเดิมไงพี่ชายแซลลี่
อ๋อโอเค
แล้วก็ขับเหมือนเดิมด้วย
คนนี้คือพี่ชายเขา
อ๋อพี่ชายเลยใช่ไหมคะ
ให้แบบโยโย่โยโย่เหมือนเดิม
ใช่
อ่ะโอเค ฉันจะได้เตรียมใจ
คุณว่างไหม
ครับผม
เอ๊
ไปแล้ว
thank you thank you ไปเร็วเด้อ ที่แบบว่าไม่ได้วางแผน
ประทับใจมากวันแรก
ไม่ได้วางแผนเลยนะ
ใช่
เออแล้วไปแบบว่าต้นสดอ่ะ
ก็เนี่ยว่าจะไปกินข้าวเช้าเฉยๆ
ก็เลยโอเคโอเคงั้นเอาชุดนอนก็ได้
แล้วอยู่ดีๆอ่ะสาพลก็พาเดินเลย
เหมือนแบบว่าไอ้นี่เลยอะเหมือนแบบต้น
ยู
ไอ้เหี้ยชุดนอน
สดอ่ะ เลยชอบดิ โชคดีขนาดไหนที่ไอเปลี่ยนกางเกงขากล้วยอะไม่งั้นฉันก็ไปทั้งนั้นนะ
น้ำไม่อาบน้ำไม่ล้าง ดีเท่าไหร่แล้วดีเท่าไหร่แล้วแปรงฟันแล้วอ่ะ
โชคดีขนาดไหน โอ้ยตรงนี้ไฟสวย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
ตลกอ่ะแล้วก็แบบ
เดี๋ยวเรามา
แล้ว
อะไร
อีกนะ
ซื้อเยอะด้วยอ่ะ
ก็ไม่รู้
แล้วความรู้สึกแบบใหม่ๆอยู่อ่ะมันยังแบบ กูยังมาไม่เต็มที่อ่ะเออ
ยังไม่ชินเลย
คือพาเดินก็เดินอ่ะพาไปไหนก็ไปในฐานะที่คนอยู่ก่อน
คือตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนด้วย
คิดดูดิแม่งจะไม่ให้ไปเปลี่ยนชุดด้วยนะแม่งจะให้ไปวันโอวันเลยด้วยแล้วเข้าไป ตึกวันโอวันที่หรูๆมีแต่แบรนด์เนมอ่ะแล้วใส่ชุดนอนอ่ะ
เออ ฉันว่ามันน่าจะยิ่งความรู้สึกยิ่งจะอันนี้ยิ่งกว่าอีกอะถ้าไปถึงวันโอวันอะ
ไอสัตว์โคตรคอนเทนต์เลยอะ
พี่เชีย
เขินเลย ขนาดวันต่อไปแต่งตัวมาใหม่อ่ะไปถึง
เออ
เขายังจำไม่ได้ ประหยัดชุดไปหนึ่งชุดไง
ปวดหัว ก็ไม่ประหยัดนะเพราะว่าตอนบ่ายก็อีกชุดหนึ่งอยู่ดี
พูดว่าเป็นกลิ่นคนแก่นี่มันอันนี้ป่ะ
มันก็ไม่พี่ว่ามันคือยานวดพี่
ก็นั่นแหละมันก็มีคนแก่ใช้ป่ะวะอย่านวด
ไอยานวดสีเหลืองอะบ้านเราอะ
บายบายไทเป บายบายนะ เราจะกลับมาใหม่ เมื่อมีตังค์
แต่เนี่ยตั้งใจว่าจะซื้อรองเท้าคู่เดียวใช่ไหมก็ตีไว้แล้วว่า5,000หน่อย
เธอฉันก็ตั้งใจเหมือนเธอว่าฉันจะต้องได้รองเท้าแน่ๆแหละคู่หนึ่ง
เออพี่ว่าพูดอ่ะค่ะเอ
ใช่ฉันตั้งใจรู้ว่าได้แน่ๆคู่หนึ่งเพราะว่า
เออก็เห็นมีช็อป
คือเข้าใจ ใช่เข้าใจ
ตรง H&M ไง
feel เข้าใจ
ฟิวมานี่ขนาดดึกแค่ไหนยังตากุ๊ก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 
โอ้สหามันก็สู้มากเลยอะตอนแรกบอกมันได้นอนก่อนไหมนั่นน่ะ
ไม่
มันน่าจะนอนแหละ
มันตื่นที่
มันหลับหลับตื่น
เออมันก็ได้นอนของมันแหละ
บอกนอนบอกหลับตี 2มันก็บอกว่ากูถึงตี 2นะมึงช้าชาบูปิดตี 5
มันรอ
นะ จริงเพราะว่า
ในเมื่อล้อมันซิกแซกไม่ได้เปลี่ยน
มาแล้ว
อ้าววันนี้เพิ่งเห็น เลยเท่าไหร่นะ 50
นี่คือการ
50
เริ่มใหม่เริ่มนับใหม่
50
เนี่ยก็เป็น 60
เอาเงินลงเพื่อหาข้าวกิน
60
60
เหนื่อยมากเลย
1 2 3 4 5 6 7 7 8 9อันนี้9
แต่นั่นเหรียญอะไรเหรียญ 5บาท
นี่เหรียญอะไรวะเหรียญ5ป่ะวะ
เหรียญ 5
เหรียญ 5อันนี้14
ทำไมมองเผินๆเหมือนกำลังเล่นไพ่วะ
เอาพี่ไม่เก็บเหรียญเลยเหรอ
ไม่เก็บก็ได้ถ้าจะกินให้เออไม่ซี
ไม่เก็บเลยเหรอ ไม่ ไม่ใช่ยังไงก็เหลือ
ถือไปก่อนเผื่อๆมันเผลอๆมันไอ้นี่
เออมันเราจ่ายได้ไม่ครบอยู่แล้ว
เรานับเงินก่อนเรานับเงินเราก่อนเท่าไหร่
อ๋อนับ เงินที่มือทั้งหมด
มันไม่มีไฟ
เป็นพลาสติก
อ๋อไฟไม่ขึ้นเหรอ
เออไม่มีไฟ
โอ้อุตส่าห์ทำซะอย่างดี อ๋อมันยังทำไม่สมบูรณ์ไงพี่หนูว่า
พี่ว่ามันพังหรือเปล่ามันไม่มีไฟไม่รู้มันพังหรือเปล่านะ ไม่
อืมน่ารักอย่างเดียว ข้างนอกสุกใส เตรียมขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เย่ จะกลับแล้ว มานั่งรอรถเมล์ที่สถานีคิตตี้ ใช่
อันนี้ห้องน้ำเหรอ
The fish or beef?
Fish and beef. Fish.
Fish?
Fish. อีหยังวะนี่
อยากลอง
ข้าวครับครับ